ครับวันนี้พี่นะครับเราอยู่บ้านโป่งเปือยนะครับ ตำบลโป่งเปือยจังหวัดบึงกาฬนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ เพิ่นมีงานนะครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้ว นะครับงานแข่งเรือนะครับ เมื่อวานเนี่ยเพิ่นแข่งภายในกันไปเรียบร้อยมื้อนี้เป็นแข่งทั่วไปนะครับ มีลำซิ่งพร้อมครับมื้อนี้คนหลายหลายเต็มอยู่นะครับ เสียงเฮือบๆอยู่นี่นะครับเนาะ มื้อนี้คาดว่านะครับสิย่างเก็บบรรยากาศนะครับ มวลๆซื่นๆของชุมชนแถวใกล้เคียงกันนี่นะครับ มาฝากมาตอนพี่ น้อง เอฟ ซี กัน ให้ได้เบิ่งได้ชมกัน โดยทั่วถึงกันนะครับ มื้อนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ ว่าจะมีทีมเรือจากต่างถิ่นทางใดแน่นะครับเข้ามาร่วม ในการแข่งเรือประจำปีของชาวตำบลโป่งเปือยกัน คาดว่านะครับก็จะมีหลายกลุ่มหลายชุมชนนะครับนำเรือเข้ามา ร่วมแข่งขันกันในรอบนี้ ซึ่งเพิ่น บ่ได้จัดมาหลายปีเติบนะครับ พูดอะไรมา สามสี่ ปีแล้วล่ะบ่ได้จัดนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ หลังจากที่หยุดชะงักมาช่วงหนึ่งครับ ไปครับเลาะเบิ่งชมบรรยากาศโดยทั่วๆไปนำกัน ก็คาดว่าอีกจัก หน่อยนี่ก็สิเรือก็กำลังสิแข่งกันอยู่เรื่อยๆนะครับเรือก็ได้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้าฮอดรอบใดกันแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ยังสุยหน้าสุยหลังอยู่เวทีหมอลำซิ่งนะครับ ซึ่งกำลังจิต คนกำลังฮึบฮึบกำลังม่วนกันอยู่แถวหมอลำซิ่งนี่นะครับ ก็เลยประทัดนี้ไปใส่นะครับ ยังอยู่แถวนี้อยู่ ปวนเปลี่ยนอยู่แถวหมอลำซิ่งนี่ซะก่อน คาดว่าจักหน่อยก็จะย่างไปซ่องเบิ่งนะครับกับการแข่งขันเรือ โอ้เนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าเสียงหยังเป็นเสียงหยังเล่นแล้วนะครับเนาะ ฮึบฮึบไปเบิด น้องเหนียวรถ หมอลำซิ่งกับพ่อหมอลำซิ่ง ทั้งเรือก็จนอยู่พอปานนั้น ผู้เบิงก็เทิงเบิงเทิงลำซิ่งเบิงเทิงเรือ ก็ได้บรรยากาศไปหลายรสชาติรส <laughs> นะครับนะ รู้สึกว่านะครับคนส่วนหลายนะครับก็สิมาอยู่ทางลำซิ่ง ส่วนหลายเต็มอยู่ ทางเรือก็สิปะปายนะครับทั่วไป ทางลำซิ่งนี่สิหลายแน่นหนาหลายกว่านะครับ แสดงว่า ทางลำซิ่งนี่คนสิหลายกว่าแสดงว่าคนนี่มักม่วนหลายกว่านะเพราะว่าทางลำซิ่งมันม่วนเด้
พบกับน้องอิมเมจร่องน้ำน้ำเงินครับกรรมการ
ทางเรือก็ม่วนอยู่แห่งมันคนละรูปแบบ
เรือ ชูธงสี น้ำเงินครับ ครับน้องอิมเมจครับชนะเที่ยวนี้ อ่า นี่แหละพูด
<laughs> ครับเป็นพายมาลำเดียวนี้บ่แม่นอย่างอื่นนะครับนี่ผู้ต่อสู้เพิ่นสละสิทธิ์ สละสิทธิ์ก็ต้องได้พายคือเก่าเด้อครับพายเพื่อเอาที่ละ
เอาเรือคู่ที่สามสิบร้อยลำเข้าจับทุ่นแล้ว ครับมาลำเดียวก็ สบายครับเที่ยวนี้ไม่มี คู่ต่อสู้ก็ไปรอชิงชนะเลิศประเภทถ้วยขอโดยอัตโนมือครับ เจ้าแม่สอนทอง คู่ที่สาม
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยทั่วโดยทั่วไปนะครับช่วง กำลังกี่บ่ายนะครับช่วงนี้ก็เที่ยงแล้วล่ะ กำลังกี่บ่าย ภาพบรรยากาศ ความมวลความซื่นนะครับเรือกำลังกี่คัดกันเข้ารอบแล้ว ด่วนเมื่อกี้อึดใจก็จะได้เข้ารอบชิงรอบยังกันเข้าไปแล้ว นะครับก็ติดตามกันต่อๆไปนะครับ ทุกคน รอบชิงเขาที่จัดสรรมาให้ท่านได้ชมกัน
เชิญครับพี่น้องทีมเรือครับ
ช่วงนี้คลิปนี้นะครับก็เอา
ลงเรือเลยครับรอบ
พอประมาณสักนี้ไปซะก่อนนะครับติดตามคลิปรอบชิงต่อไปเด้อทุกคนนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
รองชนะเลิศ ทั้ง